วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเรียงประโยคนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวมาเขียน step ให้ก่อนนะ ว่าทำยังไงได้บ้างนะ เอาเดี๋ยวมาดูหน้าตาก่อนดีกว่าครับ ว่าการการเรียงประโยคนะครับ หน้าตามันประมาณไหน นี่ก็จะเป็นข้อสอบประมาณนี้เนาะ เช่น ข้อความใดเป็นลำดับที่สาม เห็นไหม เขาก็จะมีมาให้สี่ข้อความเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ให้เราเรียงนะว่าอันไหนเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะ ตัวที่เขาจะถามว่าข้อความไหนเป็นอันดับที่สามหรืออันดับที่สองหรืออันดับที่หนึ่งหรือว่าเป็นอันดับที่สี่ก็ได้เนาะ อ่า พอเรารู้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะเขียน step ให้ดูนะ วิธีการทำนะ step หนึ่ง เขียนกระดำนะ step หนึ่งนะครับ step หนึ่งเนี่ยเราต้องอะไรครับ เราต้องหา หาประโยค ประโยคแรกนะ หรือประโยคที่หนึ่งนั่นเอง วิธีการหายังไงนะ อ่า เดี๋ยวพี่บอกให้ โดยที่พี่ยกตัวอย่างนะครับ example มันจะมีประโยคเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ประโยคเนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นประโยคที่ขึ้นต้นประโยคแรกได้เนี่ย ตัวข้างหน้าเนี่ย ตัวข้างหน้า เนี่ยนะ ตัวข้างหน้าตรงนี้นะ มันต้องเป็นนาม มันต้องเป็นนามเนาะ หรือต้องเป็นคำนามนั่นเอง n เนี่ยพี่ย่อมาจากเท่ากับคำนามนะ อ่ะ มันต้องเป็นนาม สมมุติว่ามันจะมีคำไหนบ้างนะ มันจะมีคำนามแล้วก็เป็นคำเชื่อมนะ พี่เขียนว่าเชื่อมแล้วกันนะ เชื่อม ย่อมาจากคำเชื่อมเนาะ หรือว่า verb จะเป็นกริยาเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น noun หรือว่าเป็นนามเนี่ย ถือว่าสมมุติว่ามันมีนามกับนามเนี้ย ถือว่ามันสามารถขึ้นต้นประโยคได้นะ แต่ถ้าว่ามันเป็น verb หรือว่ามันเป็นคำเชื่อมเนี่ย อยู่ด้านหน้าประโยคนะ เราจะไม่ใช้นะ เราจะใช้ไม่ได้ อ่า เราจะไม่เอาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้องก็ดูเป็น get idea นะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้แบบภาพรวมไอเดียก่อน แต่น้องจะเห็นภาพมากขึ้นในตอนที่เราลุยโจทย์กันนะ step ก็มีแค่นี้ครับ แล้วเมื่อเราหาอันแรกได้นะ step ต่อไป step สอง พี่ขอเรียกมันว่ามันเป็น clue นะ เป็น clue ภาษาอังกฤษนะ เหมือนกับตัวที่มันเชื่อมกันนะ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะ สมมุติว่ามันมีข้อความเป็นเรียงตึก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  อ่า สี่ประโยค ในส่วนที่ ในส่วนที่มันอ่าไฟเห็นไหมเห็นเนาะชัดเจนในส่วนที่มันจะสิ้นสุดของตรงเนี้ย มันอาจจะมาอยู่ในต้นประโยคหรือว่ากลางประโยคของตรงนี้เนาะเหมือนกับเขาพูดถึงคำว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นคำว่าน้ำแล้วกันสมมุติเขาพูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำว่าน้ำนะ ครับเป็นน้ำน้ำอะไรน้ำตกก็ได้อะ แล้วเขายกคำว่าน้ำตกขึ้นมาอีกอ่ามันจะเชื่อมกันอย่างนี้ครับอ่า แล้วหลังจากนั้นล่ะสมมุติว่ามันมีคำว่า ภูเขาตรงนี้ก็ได้นะเป็นภูเขาแล้วกันนะภูเขาตรงนี้ข้างหลัง ตัวต่อไปหรือตรงกลางข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีแบบภูเขาอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะเชื่อมกันไปเรื่อยๆครับ มาถึง step สุดท้าย พี่เขียน step สามเนาะ step สามปุ๊บมันก็เหมือนเดิมนะ มีสี่ประโยคใช่ไหม ตึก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  ตึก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 นะ พี่เรียก step สามเนี่ยว่าการหา หา หาบทสรุปนะบทสรุปหรือหาประโยคเท่าไหร่ครับ ประโยคสี่นั่นเอง โดยที่มันจะมีคำบางคำนะน้องที่ว่า อย่างเช่นว่าคำว่าอะไรดี อย่างเช่นนะ สรุป ได้ว่า จากที่ กล่าวมา ทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะประมาณพวกนี้ สมมุติว่ามันมันอยู่ตรงไหนสมมุติมันมีตรงนี้นะ อ่า แสดงว่าตัวนี้มันก็มีโอกาสเป็นประโยคที่สี่ได้ แต่แล้วแต่สุดท้ายนะครับไม่ว่าจะ step หนึ่ง สอง สาม สี่นะพอเรามาทำทั้งหมดแล้วนะ เราต้องมาดูด้วยนะที่สำคัญนะก็คือว่า เราต้องอ่านเชื่อม อ่านเชื่อมกันนะอ่านเชื่อมกัน แล้ว แล้วไงครับมันมันยังไงครับมันไหลลื่นเนาะมันต้องไหลลื่นนะ ไหลลื่นหรือเข้าใจง่ายนั่นเอง อ่ะเวลาเราลองเชื่อมกันแล้วได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วอ่ะ มันต้องไงครับอ่านแล้วมันต้องไม่ติดหูติดขัดเนาะมันต้องไหลลื่น อ่า นี้นะก็เป็น step ทั้งหมดนะที่พี่ได้ลองทำแล้วพี่ว่าเอ้ย ใช้วิธีนี้เราไม่ต้องไปจำอะไรด้วยนะแล้วเกิดทำได้ก็ยาวๆเลยครับ นี่นะมี step หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก็คือ step สุดท้ายเองก็คืออ่านแล้วมันไหลลื่นก็โอเคเดี๋ยวพี่จะ ถ่ายรูปอันนี้เก็บไว้ให้น้องๆดูด้วยก็ได้ครับ อ่ะ เริ่มกันเลยไหม เริ่มกันเลยเนาะ เตรียมปากกาแป๊บหนึ่ง มาครับ ข้อที่หนึ่งนะ เขาถามว่าอะไรครับ ข้อใดเป็นลำดับสาม อ่ะ เวลาเราเรียงนะ พี่ก็จะสอนแบบเรียงทั้งหมดเลยเนาะ อันดับแรกครับ เราก็มาดูกันก่อนว่า อันไหน อ่ะ เดี๋ยวเอาใบนั้นมาอีกที สเต็ปหนึ่งเห็นไหม หาประโยคแรกนะ ก็ต้องเป็น เป็นคำอะไรครับ คำนามเท่านั้น อ่ะ มาดูกัน อย่างข้อเนี้ย มีคำว่าอะไรครับ ข้อหนึ่งเนี่ย ถ้า ถ้าเนี่ยใช้คำนามไหม ไม่ใช่คำนามเนาะ ไม่ใช่แล้ว ถูกปะ แพ้หรือชนะ อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นคำนามเนาะ แพ้ แพ้หรือชนะ มันก็ดูเหมือนไม่ใช่นามแท้ๆเนาะ อ๋อ ไม่ไม่สิ แพ้หรือชนะเนี่ยเป็นคำนาม เราก็ติดไว้ก่อนว่ามันเป็นประโยคแรกได้เนาะ ข้อที่สามไม่มี ไม่มีนี่ไม่ใช่นามเนาะ เราก็ไม่เอาละ อ่ะ ข้อที่สี่เหมือน อ่ะ เหมือนนี่ก็ไม่ใช่คำนามเนาะ เห็นไหมครับว่าข้ออื่นอะไม่เป็นคำนามเลยนะ แสดงว่าเราก็ทดไว้ก่อนนะ ทดเนี่ยเราอาจจะเขียนด้วยดินสอก็ได้นะ อ่ะ ทดไว้ก่อน ไม่ ไม่มั่นใจก็ลองดูนะ ว่าเห็นไหมครับ คำอื่นไม่มีคำนามเลย มีแต่แพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับความคิด เราให้นี้เป็นประโยคที่หนึ่ง เนี่ยเราอ่านต่อซิ แพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับความคิด ไม่มีใครแพ้ไปตลอด หรือชนะไปตลอด เหมือนทิวเขาที่มีขึ้นมีลงสลับไป แพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับความคิด อ่า พี่เจอละ เหมือนที่พี่บอกเลยน้อง นี่ ข้อที่สอง เห็นไหม มันจะเชื่อมกันนะ อยู่ข้างหลัง แล้วมาอยู่ข้างหน้านะ น้องมาดู นี่มีคำว่าความคิดถูกไหม อันนี้ข้อหนึ่งไง ถ้าคิด อ่า มีคำว่าคิดไง ความคิดหรือคิด อ่า เหมือนกันนะ ความคิดกับคิดเชื่อมกันนะ ถ้าคิดว่าชนะก็ชนะ ถ้าคิดว่าแพ้ก็แพ้ อ่า แล้วนี่ครับ ต่อเนื่องเลย คิดว่าแพ้ก็แพ้ นี่แพ้ คำว่าแพ้นะ ข้อสาม ไม่มีใครแพ้ แพ้ไปได้ตลอด หรือชนะไปได้ตลอด อ่ะ นี่ก็เป็นประโยคสามเนาะ นี่ก็อันสุดท้ายก็เป็นสี่เนาะ เหมือนก็เหมือนกับคล้ายๆอะไรครับ เหมือนทิวเขา เหมือนกับการเปรียบเทียบ เหมือนการสรุปถูกไหม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนการสรุป เนี่ยที่พูดมาฟุบสามอันเนี่ย เราแล้วเราสรุปว่ามันเหมือนทิวเขาที่มีขึ้นมีลงสลับไป อ่า ถ้าเกิดพี่แนะนำนะครับ น้องก็ลองใช้ดินสอเขียนอย่างนี้ก่อน อ่ะไล่นะแล้วลองอ่านดู แพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับความคิด ถ้าคิดว่าชนะก็ชนะ ถ้าคิดว่าแพ้ก็แพ้ ไม่มีใครแพ้ไปได้ตลอด หรือชนะไปได้ตลอด เหมือนทิวเขาที่มีขึ้นมีลงสลับไป อ่าอ่านแล้วโฟใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ก็ตอบเลยแล้วกัน ลำดับที่สามตอบข้อสามนั่นเอง โอเค ไปต่อนะครับ ข้อที่สอง ข้อความใดเป็นลำดับที่หนึ่งติดไปก่อน ไว้ลำดับนี้ถึงที่หนึ่งน่าจะไม่ยากเนาะก็คือหา noun ถูกไหม อ่ามาดูกัน ข้อที่สองเมื่อ เมื่อ เมื่อสารพิษเข้าสู่ร่างกาย มันดูเป็นคำเชื่อมนะเมื่อเป็นพี่พี่จะไม่เอาก่อนนะเป็นอันที่หนึ่ง สารกำจัดศัตรูพืชอ่าอันนี้เป็นนามนะเป็นไปได้นะ ข้อที่สามสารกำจัดศัตรูพืชอันนี้ก็เป็นนามนะก็เป็นไปได้เหมือนกัน ข้อที่สี่ อาการและผลกระทบอันนี้ก็เป็นนามนะที่จริงอ่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้เราต้องมาลองอ่านกันดูนะ ข้อหนึ่งตัดทิ้งไปก่อน สารกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดเป็นสารพิษอันตราย แต่แตกต่างกันที่อันตรายมากหรืออันตรายน้อยกว่ากัน อันตรายมากหรืออันตรายน้อยกว่ากันนะ ข้อไหนที่มันมีคำคล้ายๆกันนะสารกำจัดศัตรูพืชเหล่านี้ สารกำจัดศัตรูพืชเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางดังนี้ นี่มีปากผิวหนังหายใจเข้าไป อาการและผลกระทบที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับ อันนี้พี่ว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ประโยคนำเนาะ อาการและผลกระทบผลกระทบที่เกิดขึ้นมันน่าจะแบบไม่ใช่นำนะเป็นพี่พี่ก็จะตัดอันนี้ไปก่อนก็เหลือแค่ช้อย สองกับสามเนาะที่จะเป็นตัวแรกเนาะ แต่นี่ครับพี่เห็นละ อ่า พี่เห็นนี่ครับสารกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดเป็นสารพิษ มีคำว่าพิษนะอันตราย แต่แตกต่างกันที่อันตรายมากหรือน้อยกว่ากัน ทีนี้อันหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อสารพิษอ่ามีคำว่าสารพิษกับสารพิษเห็นไหมมันเชื่อมกันนะสารพิษเข้าสู่ร่างกายจะเกิดจะมีผลกระทบทันทีอ่าพี่ก็ลองโน้ตก่อนนะ อ่า เหตุผลที่ทำไมแบบต้องใช้ดินสอนะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเรียงแบบนี้มันอาจจะไม่โฟก็ได้นะเราอาจจะต้องมาเรียงใหม่ อ่าเมื่อสารพิษเข้าสู่ร่างกายจะมีผลกระทบทันที ถูกปะ อ๋อ นี่ไงพี่ว่าถูกแล้วนะ พี่ว่าข้อนี้เราไม่พลาดนะ เพราะว่าพี่เจอคำนี้ครับ นี่ครับ จะมีผลกระทบทันที ผลกระทบ อ่า เห็นไหม ใช้เทคนิคนี้ครับ เทคนิคสองนะ เห็นไหม นี่มันจะมีตัวเชื่อมกัน ท้ายประโยคหนึ่งนะ มันจะไปเชื่อมกับหน้าหน้าหรือกลางๆอีกประโยคหนึ่งอ่า ผลกระทบทันที อาการและผลกระทบ เห็นไหมครับ นี่ผลกระทบตรงนี้ก็มาผลกระทบ เขาพูดถึงผลกระทบต่อนะ ที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของสารเคมี และอาการที่แสดงออกจะแตกต่างกัน อ่ะ ทีนี้เราได้ตำแหน่งที่สามแล้วนะ ตัวสุดท้ายก็เป็นตำแหน่งที่สี่ใช่ไหมเหลืออันสุดท้ายแล้ว สารกำจัดศัตรูพืช โอ้ยขอโทษครับลิ้นพัน สารกำจัดศัตรูพืชเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางดังนี้ ปากผิวหนัง และโดยการหายใจเข้าไป อืม โอเค เป็นพี่พี่ก็ตอบอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าให้ดีนะ น้องอย่าลืม step สุดท้าย เราต้องอ่านไล่ดูนะ น้องลองอ่านไล่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มัน four หรือเปล่า ถ้า four ก็มั่นใจตอบได้เลยครับ ดังนั้น ข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ ข้อไหน พี่ใช้ปากกาไฮไลท์ดีกว่า ตอบข้อสองนั่นเอง ใช่ไหม อันดับหนึ่ง ไปต่อกันที่ข้อสามดีกว่า ข้อสามนะครับ ข้อใดเป็นข้อความอันดับที่สอง เหมือนเดิมครับ หานามก่อน หาประโยคที่หนึ่งก่อน สามารถนำไปใช้ มันไม่น่าใช้ใช่นาวเนาะ ถูกปะ วิธีการคัดเลือก อ่ะ อันนี้นะ เป็นได้นะ อ๋อ ทำไมข้อสามมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่ขีดตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ นี่คือข้อสามนะ คัดเลือกหาคำตอบ คัดเลือกมันเหมือนกับเป็น verb ใช่ไหม คัดเลือก อ่ะ ก็ไม่น่าใช่เนาะ ถูกปะ อ่า ข้อสี่และ อืม และนี่ก็เป็นคำเชื่อม อันนี้ก็เป็นเชื่อม ถูกไหม สามารถ นี่ก็ไม่น่าใช่นะ อ่ะ สามารถมันก็น่าจะเป็น verb ไหม ความสามารถ ถ้าเกิดมีความสามารถ มันน่าจะเป็นนามเนาะ แต่นี่เขียนสามารถเฉยๆนะ น่าจะเป็นเชื่อมหรือไม่ก็ verb นะ ไม่น่าใช่นาม ดังนั้นพี่ก็ขอให้อันที่สองเป็นข้อความอันดับหนึ่ง ลองอ่านดูนะ วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบ โดยการจัดลำดับความสำคัญ โดยการจัดลำดับความสำคัญเนาะ สำคัญ มันสำคัญยังไง วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญ คัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสมและตรงกับความต้องการมากที่สุด มันสำคัญยังไง มาเชื่อมตรงนี้ได้ไหม ดู แปลกๆเนาะ วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญ และต้องมีการวางกรอบความต้องการ ไว้ไว้ล่วงหน้า ก็ดูไม่ค่อยเชื่อมกันเนาะไหนลองมาดูข้อหนึ่งเนาะ วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญ สามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจอ่า ก็คือว่าไอ้วิธีเนี้ย ไอ้วิธีที่ข้อหนึ่งเนี้ยมันสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจได้นะอ่ะพี่ว่ามันเข้าโฟล์เนาะมันดูแบบ ต่อเนื่องกันดี อ่า ตัดสินใจแล้วเราจะไปข้อสามหรือข้อสี่ดี ใจ ตัดสินใจคัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสม มันตัดสินใจอย่างเดียวไหมอันนี้ก็ไม่ไม่น่าแปลกๆนะ มันต้องน่าจะมีคำเชื่อมเนาะ นี่คำเชื่อมว่าและ ถ้าเกิดว่ามีคำเชื่อมว่าและนะครับหน้าและอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้และ ตัวหน้าและกับหลังและอ่ะมันจะต้องมีความหมายหรือว่ามีความสอดคล้องกันเนาะ มันต้องสอดคล้องนะ ถ้ามีคำว่าและเป็นตัวเชื่อมนะ ไหนลองดูดิ ข้อนี้ก็คืออะไรครับ ข้อนี้ ข้อนี้ เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจและต้องมีการอะไรครับ ต้องมีการวางกรอบความต้องการสำหรับแนวทางการตัดสินใจอ่า วางกรอบความต้องการ คือ แสดงว่านี้ครับที่ที่มันเป็นทั้งคู่นี้มันมาจากอย่างนี้ครับเห็นไหมข้อที่หนึ่งวิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการการจัดลำดับความสำคัญ เขาบอกว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยสามารถนำไปเป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจและ ต้องมี การวางกรอบความต้องการ ซึ่งการวางกรอบ ความต้องการเนี่ยสำหรับเป็นแนวทางการตัดสินใจอ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางการตัดสินใจนะ ล่วงหน้าเห็นไหม ข้อ ข้อแรกนะเขาบอกว่าวิธีการหาคำตอบไอ้พวกเนี้ยช่วยในการตัดสินใจนะและ และอันเนี้ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยการวางกรอบความต้องการเนี่ยก็ช่วยในการตัดสินใจนะแสดงว่าหน้าและกับหลังและมันคือที่ขีดส้มๆนี้เนาะอ่ะ ต่อมาก็เหลือตัวสุดท้ายนะก็คือข้อสามนั่นเอง คัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสมและความต้องการและตรงกับความต้องการมากที่สุดอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มอ่านไล่ประโยคกันดูนะ วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการ จัดลำดับความสำคัญ สามารถนำไปเป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจ และต้องมีการวางกรอบความต้องการสำหรับเป็นแนวทางการตัดสินใจไว้ล่วงหน้า คัดคัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสมและตรงกับความต้องการมากที่สุดอ่าเป็นพี่พี่จะตอบอย่างนี้นะ เดี๋ยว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 ก่อนนะ พี่ว่าอ่านแล้วมันแปลกๆไหม วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญตรงกับความต้อง อ๋อขอโทษครับ มันถึงตรงนี้เนาะวิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญ สามารถนำไปเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจ เอ้พี่ว่าพี่พลาดแล้ว พี่ว่ามันอ่านงงๆนะ นี่ ช่วยในการตัดสินใจ แล้วมันตัดสินใจเรื่องอะไรล่ะ เนี่ยตัดสินใจเนี่ย มันต้องตัดสินใจเพื่อน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าไหม ตัดสินใจคัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการมากที่สุด อ่า พี่ว่าอ่านอันนี้แล้วโฟกว่า แล้วข้อสี่นะ ค่อยเป็นข้อสุดท้ายนะ เราลองมาอ่านกันใหม่เนาะ เห็นไหมครับ พี่บอกแล้วว่า ต่อให้เราทำทุก step มานะ step สุดท้ายอ่ะห้ามลืมเลยก็คือ อ่านเชื่อมกันแล้วมันจะไหลลื่นนะ ถึงจะตอบ ลองอ่านใหม่ วิธีการคัดเลือกเพื่อหาคำตอบโดยการจัดลำดับความสำคัญ สามารถนำไปเป็น สามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรล่ะ ช่วยยังไงล่ะ ช่วยในการคัดเลือกหาคำตอบที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการมากที่สุด นอกจากนั้นน่ะ มันยังและต้องมีการวางกรอบความต้องการสำหรับเป็นแนวทางการตัดสินใจไว้ล่วงหน้าได้ด้วยประมาณนั้นเนาะ พี่ว่าอย่างเงี้ยอ่านแล้วลื่นกว่าครับ เป็นพี่พี่จะตอบแบบนี้นะ แสดงว่าคำตอบข้อนี้ลำดับที่สองก็คือข้อหนึ่งนั่นเอง อ่า น้องอย่าลืม step เนาะ ซึ่งเรื่องนี้น้องเรียงเรียงประโยคอะน้องจะเห็นว่าเมื่อก่อนบางทีเขามีสูตรนู้นสูตรนี้นะ ซึ่งพอเอามาทำจริงๆ ในข้อสอบอัปเดตปี หกสอง หรือ หกสาม นะ สูตรพวกนั้นใช้ไม่ได้แล้วครับ เขาไม่มีตายตัวเนาะ หลักๆก็คือมันต้องอ่านแล้วมันลื่นไหล แล้วก็เข้าพวกกันหมด โดยพี่ก็สรุปเป็น step ตามนี้เนาะ ซึ่งการเรียงประโยคนะ น้องพี่กะว่าให้น้องได้สัก สี่ ข้อใน ห้า ข้อ พี่ถือว่าโอเคแล้ว โอเค ไปต่อนะ มาถึงที่ข้อ